สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast เส้นทางแห่งอำนาจของบิ๊กตู่ในวันที่ความสัมพันธ์กับบิ๊กป้อมจืดจาง เครือข่ายสนับสนุนอ่อนกำลัง การเป็นนายกแฮตทริกสามสมัย หลังเลือกตั้งครั้งหน้าจึงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆนัก แม้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะครองอำนาจมากว่า แปด ปี สร้างสถิติเป็นนายกยาวนานอันดับต้นๆของประเทศ และยังไม่มีทีท่าจะลงจากอำนาจ ยังแสดงให้เห็นถึงความต้องการที่จะอยู่ต่อ แต่ในการเลือกตั้งครั้งใหม่ โอกาสที่บิ๊กตู่จะได้กลับมาเป็นนายกอีกก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆนัก เพราะสถานการณ์ของบิ๊กตู่ในวันนี้ต่างจากเมื่อ แปด ปีที่แล้ว และต่างจากการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีเครือข่ายต่างๆให้การสนับสนุนอย่างเข้มแข็ง โดยเฉพาะพี่ใหญ่ที่ชื่อบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นกำลังสำคัญทำให้บิ๊กตู่บังอาจขึ้นมาเป็นนายกและรักษาอำนาจได้อย่างยาวนาน โดยมิตรภาพความสัมพันธ์ของสามปอระหว่างพี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พี่รองพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและน้องเล็กพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในระดับน้ำลึกจนมีการวิเคราะห์ว่าสามปอจะสามารถครองอำนาจไปได้เรื่อยๆตราบใดที่ยังไม่แตกแยกกัน ดังนั้นที่ผ่านมาฝ่ายตรงข้ามจึงพยายามทำให้ทั้งสามแตกหักแต่ก็ไม่เป็นผล กระทั่งเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วรอยร้าวระหว่างบิ๊กตู่กับบิ๊กป้อมก็เริ่มปรากฏให้เห็นโดยเฉพาะในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บิ๊กตู่หวิดถูกคว่ำกลางสภาตกเก้าอี้นายกแต่แผนเชิดดังกล่าวก็หลุดออกมาเสียก่อนทำให้บิ๊กตู่แก้สถานการณ์ได้ทัน หลังจากนั้นก็พลิกเกมกลับมาถือไพ่เหนือกว่า แล้วเปิดปฏิบัติการปลดฟ้าผ่าธรรมนัสแม้บิ๊กตู่กับธรรมนัสจะไม่เก็บงำความรู้สึกแสดงออกให้รู้ๆกันไปเลยว่าไม่ชอบหน้าซึ่งกันและกัน แต่นักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าท่าทีของบิ๊กป้อมค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางผู้กอง แม้ต่อมาธรรมนัสจะขนสสจำนวนหนึ่งออกจากพรรคพลังประชารัฐไปสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทย แต่ว่ากันว่าสายสัมพันธ์ของเขากับบิ๊กป้อมอย่างแน่นปึกจนเป็นที่มาของข่าวลือดีลลับในการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งกับบางพรรค ซึ่งเป็นพรรคที่บิ๊กตู่รับไม่ได้นำไปสู่การเร่งสร้างพรรคใหม่เพื่อเป็นฐานเสียงให้บิ๊กตู่ถึงฝั่งฝัน ทำแฮตทริกเป็นนายกสมัยที่สามหลังการเลือกตั้งครั้งหน้า บนเส้นทางอำนาจของบิ๊กตู่ในวันที่ความสัมพันธ์กับบิ๊กป้อมจืดจางจึงค่อนข้างเหน็บหนาวถึงแม้หลังเลือกตั้งครั้งใหม่ยังจะมีแต้มต่อคือสวสองร้อยห้าสิบคน ที่มีสิทธิ์ร่วมโหวตเลือกนายกอยู่แต่หากพี่ใหญ่กับน้องเล็กเดินคนละเส้นทางเสียงของสวอาจถูกแบ่งไปฝั่งของบิ๊กป้อมไม่ใช่น้อยๆรวมถึงระบบเลือกตั้งครั้งใหม่ที่เอื้อพรรคใหญ่แบบสุดลิ่มทิ่มประตู ส่งผลให้พรรคเกิดใหม่ยากที่จะแจ้งเกิดได้ และถึงแม้พรรคพลังประชารัฐอาจส่งชื่อบิ๊กตู่เป็นหนึ่งในแคนดิเดตของพรรค แต่ก็ไม่มีหลักประกันว่าจะยอมยกมือสนับสนุนในวันโหวตเลือกนายก ทำให้เส้นทางแห่งอำนาจของบิ๊กตู่หลังการเลือกตั้งครั้งหน้า มีความไม่แน่นอนเป็นอย่างยิ่ง ครั้นจะลงเองก็ตัดใจลำบาก เพราะในวิถีแห่งอำนาจ การขึ้นหลังเสือว่ายากแล้ว แต่การลงให้เท่ให้สง่างาม และยังมั่นใจได้ว่าจะไม่ถูกเสือไล่ขย่ำก็ยิ่งยากมากๆกว่าหลายเท่า ขอขอบคุณข้อมูลจาก Nation ที วี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ